ผมเลี้ยงนกมาเพิ่งเจอแบบนี้ครั้งแรกนะครับ เนี่ยโอ้โห แล้วไปดูน้องอีกตัวหนึ่งกันเลยครับ น้องตัวนี้ก็มีอึเต็มเท้าเหมือนกัน อ่ะขนก็เป็นสีน้ำตาล น้องตัวนี้นะครับ เท้าเขาก็เป็นอึเหมือนกัน โอ้โห มีแต่อึ สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่องชินสตูดิโอครับ วันนี้ผมเจอปัญหาแล้วครับ โอ้แม่เจ้า นั่นก็คือ ลูกของป๊อปคอร์นลงรังมาแล้วครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่เรื่องที่ไม่น่ายินดีนั่นก็คือ เขาเนี่ยมีอึติดที่เท้า แล้วตัวก็มอมแมมด้วย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ ดูที่เท้าน้องเขาสิครับ มีแต่อึเต็มไปหมดเลย โอ้โห อึนี่จะเป็นนิ้วเท้าไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเอาไปใส่กรงสีชมพูดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเอารังมะพร้าวเข้ามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามีตัวอื่นเนี่ยเป็นเหมือนน้องตัวนั้นไหม โอเค ไปกันเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดรังมะพร้าวกันเลย อ่ะ สาม สอง หนึ่ง วาย วาย ดูน้องตัวนี้สิครับ มีอึเต็มเท้าแล้วก็อึเต็มปากเลย แบบนี้เขาจะกินข้าวยังไงครับเนี่ย ดูน้องเขาสิครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยทำไมมีปากเท้ามีแต่อึ ผมเลี้ยงนกมาเพิ่งเจอแบบนี้ครั้งแรกนะครับ เนี่ย โอ้โห แล้วไปดูน้องอีกตัวหนึ่งกันเลยครับ น้องตัวนี้ก็มีอึเต็มเท้าเหมือนกัน อ่ะ ขนก็เป็นสีน้ำตาล น้องตัวนี้นะครับ เท้าเขาก็เป็นอึเหมือนกัน โอ้โห มีแต่อึ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดรังแล้วก็เอาไปคืนให้กับแม่เขานะครับ ส่วนน้องเขาเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเช็ดอึให้เขานะครับ อ่ะ ใส่ในไว้ในกรงก่อน ผมแปลกใจจริงๆนะครับว่าน้องตัวเนี้ยครับ ที่เขามีอึเต็มปากเนี่ย เขากินข้าวยังไงเนี่ยครับ โอ้โห เวลาเดินก็มีเสียงกุกกักกุกกักด้วย โอ้โห เดี๋ยวผมจะผสมน้ำอุ่น แล้วเอาเท้าของน้องเขามาแช่ในน้ำกันนะครับ น่าจะได้แล้วล่ะครับ อืม อุ่นพอดี ทีนี้ก็เอาน้องเขา เอาน้องตัวนี้ก่อนก็แล้วกันครับ หนักสุดเลย อ่ะ จุ่มนะ ถ้าให้ผมทำคนเดียวเนี่ย ผมคงทำไม่ไหว ต้องขอให้ตากล้องมาช่วยนะครับ อ่ะ ตากล้องเข้ามาช่วยหน่อย ตอนนี้นะครับผมกับตากล้องสลับหน้าที่กันตากล้องแกะขี้นกนะครับส่วนผมเนี่ย พาย อ่ะ อี สงสารน้องเขามากเลยครับ โอ๊ยน้ำกระเด็นโดนหน้าผมด้วย น้ำกระเด็นโดนหน้าผมอีกแล้วครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับน้องเขาเสร็จไปหนึ่งตัวแล้วนี่เห็นไหมครับน่ารักมาก แล้วเดี๋ยวก็จะเอาน้องเขาไปตากแดดเพราะว่าตอนนี้น้องเขาหนาว สวัสดีจ้า ผมสงสารตัวนี้ที่สุดเลยครับ อ่ะตากล้องเอาอีกตัวหนึ่งมาละ ตอนนี้นะครับเช็ดอึน้องเขาหมดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้องเขาไปตากแดดกันนะครับอ่ะตรงนี้มีแดด ดูน้องแต่ละตัวสิครับหนาวมากเลย โดยเฉพาะน้องที่มีทิชชู่คลุมเนี่ยครับ เขาหนาวจนทิชชู่สั่นเลย ใครเนี่ยที่เจอปัญหานกมีอึติดที่เท้าก็ให้เอาเท้าน้องเขามาแช่ในน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ค่อยๆแกะอึออก แล้วก็เอาน้องเขามาตากแดดอย่างนี้นะครับ บางคนเนี่ยไม่ต้องอาบทั้งตัวเหมือนผมก็ที่ผมให้น้องเขาอาบเนี่ยเพราะว่าตัวของน้องเขาเนี่ยมอมแมมก็เลยต้องอาบ เดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการน้องเขาก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังเป่าลมอุ่นให้น้องเขาอยู่นะครับนี่ไดร์เป่าผม อ่า น้องเขาคือตัวเปียกกันหมดเลย น่าสงสารมากเลยครับ โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย